พม.ลงพื้นที่ช่วยโกดังชาบู หลังเจ้าของไลฟ์สดประกาศเลิกไปต่อไม่ไหวแล้ว นายจุติกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาที่ร้านโกดังชาบู เพราะเห็นข่าวจากสื่อออนไลน์ โดยทราบว่าปัญหาลักษณะนี้มีมากมายทั่วประเทศ แต่ปัญหาทุกอย่างมีทางออกทางแก้เสมอ มันไม่ง่าย แต่ชีวิตต้องสู้ ซึ่งตนเห็นความเป็นนักสู้ของน้องแก้ว และสามีที่มีภาระหนัก จึงมาในฐานะตัวแทนรัฐบาลเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนขณะนี้รัฐบาลมีโครงการประนอมหนี้โดยให้ธนาคารของรัฐและเอกชนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาและรัฐบาลอยากให้ทุกท่านรู้ว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและพร้อมให้โอกาสคนที่ทำงานโดยสุจริตเมื่อเศรษฐกิจฟื้นจากสถานการณ์โควิด -19 ก็จะทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้ด้านนางสาวมัทุราได้กล่าวขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวและน้องๆทีมงานรวมทั้งขอบคุณที่คนไทยไม่ทิ้งกันและเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทำให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากที่รู้ว่าทุกท่านเป็นห่วงอยากมาช่วยดูแล